สวัสดีครับ ผมกบอภิชาติหนูทอง พื้นเพเป็นคนดอนผาสุกทุ่งหัวไสละโนดมาทำมาหากินอยู่สงขลานานหลายปี จนตอนนี้ผมกลายเป็นคนบ่อยางสงขลาไปแล้ว สิ่งที่ผมอยากผลักดันคือการปลูกฝังส่งเสริมลูกหลานเยาวชน เรื่องศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นมโนราหนังตะลุง ลิเกป่า เพลงบอก ที่มีค่าสูงส่ง เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้เรียนรู้ หาเวทีให้ลูกหลานได้แสดงออก เพราะนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์แล้ว ลูกหลานจะได้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจ และท้ายสุด คือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งที่สงขลาพึงมี คือฟื้นเกิดพื้นที่การแสดงออก ที่เรียกว่าลานดนตรีลานวัฒนธรรม ภายใต้การนำของทีมนครสงขลาก้าวหน้า ที่มุ่งส่งเสริมรักษาความเป็นรากมรดกวัฒนธรรมของเมืองสงขลา เป็นกำลังใจให้ผมกบอภิชาติหนูทอง และทีมนครสงขลาก้าวหน้าด้วยนะครับ